สวัสดีครับ อยู่กับ Tcar Thailand นะครับ และคุณอยู่ในการเปิดตัว Kia EV9 นะครับ รถยนต์ SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 6 ที่นั่งรุ่นแรกนะครับ จาก Kia นะ มีอะไรน่าสนใจมั่ง ตามมาดูกันเลยครับ EV9 นะครับเป็นรถที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ยาว 5 เมตรกว่ากว้างเกือบ 2 เมตร และสูงเกือบเมตร 80 และมีระยะฐานล้อที่ยาวถึง 3,100 มิลลิเมตรนะครับ สามารถรองรับที่นั่งแบบ 6 ที่นั่งเนี่ยได้สบายเลยนะครับ ห้องโดยสารภายในนะครับมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นั่งแบบ 6 ที่นั่งที่สามารถปรับหมุนได้นะ เบาะตรงกลางในรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะแบบมหาราชา คือนั่งมีเบาะนวดระบายอากาศและมีทุกอย่างเนี่ยนะครับที่ทำให้รถคันนี้มีความหรูหราที่เกินพิกัดหน้าจอกลางนะครับจะเป็นหน้าจอ 12.3 นิ้วต่อกับหน้าจอแสดงผล 12.3 นิ้ว และหน้าจอสำหรับระบบควบคุมอากาศเนี่ยอีก 5.3 นิ้ว เรียกว่ามีแต่จอเต็มไปหมดเลย ในไทยนะครับจะวางจำหน่าย 2 รุ่นนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับอย่าง Long Range นะครับจะมาพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย350 นิวตันเมตรนะ วิ่ง0ถึง100เนี่ยครับได้ใน 9.4 วินาที ขณะที่รุ่นท็อปอย่าง GT Line เนี่ยมาพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย700 นิวตันเมตร ใช้เวลาวิ่งจาก0ถึง100แค่ 5.3 วินาที ในรถที่บอดี้ใหญ่ขนาดเนี้ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และระยะทางวิ่งสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 680 กิโลเมตร เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับในรถยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยมากมายเต็มหมดทั้งคันเลยนะเรียกว่าใช้คันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานครอบครัวหรืองานกิจกรรมเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยสำหรับราคาจำหน่ายนั้นดูตรงนี้ได้เลยครับ และก็คุณสนใจหรือไม่สนใจคิดว่ารถคันนี้มีดีมากน้อยขนาดไหนคอมเมนต์กันได้เลยครับ